สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้วันที่ อ่า สิบเก้านะครับ สิบเก้าของอเมริกานะครับ ยี่สิบของเมืองไทย ก็ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็พอดีพวกผมเนี่ย <laughs> สรรหาที่อยากจะกินนะครับ เขามีอาหารให้กิน เขามีอาหารให้รับประทาน แต่ก็ไม่ได้ไปรับประทาน เพราะว่ามันเป็นขนมปังอย่างเดียวเลย มันไม่มีข้าวไม่มีอะไรเลย ก็กะจะเดินออกมาหาซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เพื่อจะไปซื้อมาม่ากินหรือว่าที่มันเป็นฮอทดอกอะไรที่เราเคยกินอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็เดินออกมาข้างนอกที่พักโรงเรียนนะครับ ก็เดินกันมาอยู่สี่คนนะครับ ก็จะมีท่านจิรศักดิ์ อ่า จิรศักดิ์ทักทายหน่อย วิทยวัฒน์ แล้วก็พี่ พี่เบิร์ตนะครับ พี่เบิร์ต
เนอะกรุงเทพเทศบาล
คนหล่ออ่า นี่นะครับ เป็นไงครับบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวผมจะ
ก็ ตายแล้วก็นะ
อ่า ให้ดูรอบๆนะครับ ว่า
ใช่
บ้านระเบียบบ้านระเบียบเมืองของเขาเป็นยังไง ดูจะเหมือนเมืองไทยขนาดไหน หรือว่าจะแตกต่างจากเมืองไทยขนาดไหนก็ดูนะครับ
ใช่
ดู นี่
แต่ต่างขนาดนี้แหละครับไม่ใช่ขนาดไหนหรอกครับ
บ้านเขานะครับ ทุกบ้านเขาต้องมีแบบสนามหญ้าเขาต้องมีอะไรที่จะ
แต่บ้าน
ปิดดินนะครับ
เหมือนเหมือนกันหมด
เห็นไหมครับ
เฮ้ยทำไมถนนยิ่งเล็กอะเรายิ่งมามันยิ่งเล็กอะ
นู่นถนนใหญ่นู่น
เราเลี้ยวผิดกันเบิร์ต
ถนนใหญ่อยู่นู่น
ซอยหมู่บ้านเขา
นี่นะครับ นี่ ต้นไม้ป่าเขาเขานี่สมบูรณ์มากกว่าเมืองไทยอีกนะครับ และอากาศตอนนี้เก้าโมงครึ่ง โอ้โห
เวนิสเบล
ยังเหมือนหกโมงอยู่เลยนะครับ
เวนิส
อ้าว
เวนิสเบลนี่มันเมืองอยู่นอกชานเมือง
อ่านว่าชาวเมือง
country อ่ะ เหมือนในแนวแม่ฮ่องสอนบ้านเราละมั้ง
อ่า
อ่าเพราะมันมีเขาระหว่างทางขึ้นมามันก็ผ่านเขาขึ้นมาเนี่ยมันก็มีหุบเขาหุบอะไรสงบเรียบร้อยเนี่ยพูดถึงว่าเราเสียงดังเกินไปนะ
ใช่ เราเสียงดังเกินไป
บางทีนะครับ ถ้าเรามองภูเขาดีๆ เนี่ย เราก็จะเห็นบ้านคนนะครับ อยู่บนเขาด้วย
อ่า
นะครับ ซึ่งเป็นวิวที่ผมว่าโหได้ feel มากเลยนะครับกินกาแฟตอนเช้าแล้วชมบรรยากาศธรรมชาติสุดยอดฮะ
สวยงามมากเลย
สวยงามจริงๆฮะ
ครับ
แล้วก็
ต่างจากวอชิงตันดูบ้านหลังนี้สิเนี่ยดูต้นไม้เนี่ยอ่ะต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรเนี่ย ต้นแปลกๆ
กัญชาป่ะ
ว้ายไม่ใช่
ต้นอะไร
นี่ นี่คือใบนะครับ ใบยังสวยขนาดนี้เลย ไม่มีดอก
อย่าเข้าไปใกล้นะครับเดี๋ยวตำรวจมาครับเข้าไปใกล้บ้านเขาครับตำรวจมาจับครับ ผมขี้เกียจติดคุกครับ
<laughs> ครับน่าก็
เดินไปถึงร้านค้าเลย
ใน ครับ ก็ในช่วงเช้านี้ ก็ไม่มีโปรแกรมอะไรนะครับ ก็มีแต่ช่วงช่วงบ่ายๆเที่ยงๆใช่ไหมครับ
พาเหรด
เดินพาเหรดครับ วันนี้เดินพาเหรด แต่เดินพาเหรดในแต่ละประเทศนะครับ ก็จะมีอะไรมั่งประเทศอะไรมั่ง
โอ้ย
Good morning.
อ่า เราเจอเพื่อน อ่า เพื่อนที่มาร่วมแสดงด้วยนะครับเอ่อประเทศอะไรจำไม่ได้ครับ
สงสัยจะอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
ลักษณะจะเดินไปร้านค้าเหมือนกันนะฮะครับมันจะ
ใช่ อืมบ้านเขาสวยมากเลยเห็นไหม
ที่จะที่เราจะต้องเดินอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ อาหารเช้าเลี้ยงขนมปังแผ่นหนาๆเท่าเท่าไอ้เนี่ย เท่ารองเท้าบูทได้มั้ง
มากระดานบ้านเรา
เออเท่าไม้กระดานบ้านเราอะครับแล้วก็ใส่เออ แล้ว ใส่แยมใส่อะไรพวกเนี้ยเนื้อสัตว์ไม่มีเลย มีแต่เนยกับแยมขนมปังโอ้โหพวกเราเจอทุกวัน
<laughs> เจอทุกวัน
นี่ผมก็ออกมาหามาม่าหน่อย
แล้วมีมาม่านี่ก็คือแบบว่าอาหารชั้นเลิศของเราเลยนะครับ ตอนนี้
นี่เดี๋ยวเดินพ้นตรงนี้ไปนี่สวยมากเลย
นี่ครับ ดูถนนครับ เขาวิ่งคนละเลนกับเรานะครับ อ่า เป็นไงสวยไหม โอ้ระเบียบบ้านเขานี่ มัน มันเป็นแบบว่าเหมือนนิสัยของเขานะครับ คนอเมริกานี่คุณภาพคนเขาแบบว่าสุดยอดครับ เป็นคนที่ เป็นประเทศที่คนมีคุณภาพที่สุดในโลกนะครับ แม้แต่ อ่า คนที่แบบว่าเหมือนคนบ้าอะไรตามบ้านเรานี่เขายังแบบว่าแต่งตัวยังเรียบร้อยเลยนะครับ มีเข็มขงเข็มขัดมีอะไร นั้นผมไปเจอมา เอ๊ะเขาทำอะไรนะร้องอยู่คนเดียว แหมเป็นไง รถเยอะมาก
เจอยังวะ
สีสักหิวไหม
อยู่ว่านะโล
เนี่ยเดี๋ยว
เดินมาประมาณสิบห้ากิโลแล้ว
เลยปั๊มมันหน่อยอะ สิบห้ากิโล สิบห้ากิโลแล้ว
เมื่อยแล้วเนี่ย ซื้อกลับไปห้ากระปุกมาม่า
ห้ากระปุกเลยนะครับ โอ้โห
เฮ้ยมึงซื้อกลับมาจะมีน้ำร้อนใส่ปะวะไอ้เก่ง
มีมีมีตรงถ้วยกาแฟ
ไหนในห้องน้ำ
ถ้วยกาแฟถ้วยกาแฟ
ฮะ ถ้าเราไม่มีน้ำร้อนใส่มาม่าก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าห้องน้ำที่เราอาบแล้วก๊อกน้ำที่เราแปรงฟัน
น้ำร้อนมาก
ควันท่วมเลยครับ โคตรร้อนเลยครับเพราะ
<laughs> น้ำ
อากาศมันเย็นมันก็ก๊อกน้ำมันก็เป็นน้ำร้อนหมดอ่ะ
น้ำร้อนมากครับ โอ้โห ถ้าเปิดสุดนี่เนื้อไหม้ได้นะครับ
โอ้โห
สุกเลยนะครับ
วันนั้นเผลอแป๊บเดียว
เป็นไง
สะดุ้งเลยออกห้องน้ำแทบไม่ทัน
<laughs> นี่นะครับ คือร้าน gift shop ของเขา อ่า เปิดแล้วแต่เราไม่เข้าครับเป็นเหมือนร้าน ขายของผู้หญิงนะครับ ไม่มีผู้ชาย
ว่า open แปลว่าปิด
Open
เออโค้ดแปลว่าเปิด
โอ้ยเปิด <laughs> เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงเช้านี้เราไม่มี
นี่บ้านประธานาธิบดีครับ
โปรแกรมที่จะทำอะไร ว้ายทำไมเล็กขนาดนี้
บ้านพักตากอากาศ
อ๋อบางพักตากอากาศ มาอยู่คนเดียวกับเมียน้อย
เออ ก็คนใช้อยู่นะ
<laughs> ก็รอ นี่ถ้าเขาฟังภาษาไทยเป็นเนี่ยครับ ผมพวกผมโดนรวบแน่ เอาเดินเดินไปเรื่อยๆครับ
นี่ไงถือว่าเนี่ยถือ
ดูบรรยากาศ อ่า เป็นไง
ยังไง
มีความหวังแล้ว มีโอกาสแล้ว
นี่เป็นบางนี่เป็นบังกะโลให้เช่าชั่วคราวคือละสองร้อย
อะไรอ่ะ บาง สองร้อยดอลลาร์
ถ้าค้างคืนคือละร้อยห้าสิบ
คือละร้อยห้าสิบไทย
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบรูปี
โอ้โห เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> นี่ก็คงคาดว่าจะเป็นร้านเอ่อ ร้านเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
เออใช่ผมว่าต้องมีเครื่องซักผ้าแน่นอน
นะมีครับอยู่ข้างหลัง นี่เฟอร์นิเจอร์ครับ ตกแต่งบ้าน อ้าววิทยวัฒน์เรียกแล้ว รีบเดินหน่อย ดู ดูไฟแดงเขาต้องห้อย อ้าว นี่คืออะไร โอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คืออะไรเนี่ย
รถ
โอ้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์หน้ามาจัง ร้านอะไรวะเนี่ย โอ้ร้านเกี่ยวกับ
เครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์
เครื่องใช้
ร้านขายปืนร้านขายปืน
ร้านขายปืนดู
เออใช่
ของจริงนะครับ นี่ของจริง
เออใช่
โอ้ยนี่ของจริง
ร้านขายปืนแต่เราไม่กล้าเข้าไปกลัวโดนยิงโอ้พวกล่าสัตว์เนี่ย
พวกล่าสัตว์นะครับ
เห็นไหมเนี่ยหัวเนี่ย หัวกระทิง
อืมใช่ใช่หัวกระทิง
หัววัวกระทิง เป็นร้านพวก hunter ขายอุปกรณ์ล่าสัตว์พวก
อือหือ
พวกชุดหนังต่างๆพวกปืนแต่ละขนาดต่างๆลูกกระสุน บี เอ็ม มา บี เอ็ม
เฮ้ย บี เอ็ม มาเป็นไง สุดยอด สวยมาก จะเห็นความแตกต่างของ ทั้งเมือง ทั้งบรรยากาศ ทั้งรถนะครับ อ่า อ่า จะมี Honda แต่ก็รูปทรงก็ไม่เหมือนเรานะครับ
เออไม่ไปไม่สั่นเลยช่วงนี้
ที่นี่เขามีสะดวกสบายหมด
เดี๋ยวรถ เอารถมาทำสีร้านนี้อ้าวเป็นไรกล้องเป็นไรแบตเตอรี่สั่น เดี๋ยวรถมาทำสีร้านนี้
รถทำสี่ร้านนี้
สองมุกร้านนี้
อ่าเป็นไง <laughs> ฟังมุกเหรอ
มีปั๊มเชลนะอย่านึกว่าไม่มีนะปั๊มเชล
นี่ เราออกมาได้ก็เพราะว่าไม่มีโปรแกรมครับ ก็เดินพาเหรดตอนเที่ยง แล้ว
เรา free time
แล้วช่วงบ่ายเราก็อาจจะซ้อมกันสักนิดสักหน่อย วันนี้มีการแสดงอะไร อ่า อะไรนะ
แบมบูแบมบู
ตุ้มเท่งตุ้มเท่ง
เฮ้ย ไม่ใช่
มีการแสดงตีชาตัสอันนี้
สัชชาตรี แล้วก็มีอะไรอีก วิชนี
ครับเลยนี่ครับ
นอก
นี่มีร่อน
วิท
วรเวท
วาง
<laughs> วรเชษฐ์นะครับ วรเชษฐ์
ฟรีแมน
แล้วก็ออกด้วยวิชนีเอ้ยไม่ออกด้วยเอ่อ
ฟรีแมนแฟนมี
แฟนมี
ทีแรกเราก็ตั้งใจว่าจะเดินมาร้านด้วยความต้องการที่อยากจะกินมาม่า
เป็นไงครับ
หรืออยากจะทานอาหาร
มาโกบาร์เบอร์
และตอนนี้ล่ะครับ
ตัดผมชาย
แต่ถ้ารู้ว่าไกลขนาดนี้ผมกินขนมปังดีกว่า
<laughs> โอ้ย ดูรถ
นี่ ร้านบาร์เบอร์ใครผมยาวจะลองดูก็ได้นะว่าฝีมือเขาจะเป็นยังไง
อ่าดูจากหัวฝรั่งสองคนนั้นเป็นไงครับ
อืม เป็นไงครับโล้นเลย
ออกมาโล้นเลย
ไม่ใช่ทรงยากอะไรเลยโกนหัว
<laughs> เอ้าเพิ่งเห็นมอเตอร์ไซค์คันแรกนะครับ
โกนหัวเนี่ยเนี่ย
ใน โอ้โห สามวันนี่ ว่ารถ รถบ้านเขานี่เขาจะใช้แต่รถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์หายาก แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือรถจักรยาน นอกนั้นหาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมดูก่อน โอ้ยตอนนี้สิบนาทีแล้วเราเดินผ่านมาเรายังไม่ได้เจออะไรเลยนะครับ
ไม่เจอร้านค้าสักร้าน
เจอแต่ <laughs> เจอเจอแต่ร้านอะไรนะ ร้านขายอุปกรณ์นะครับ กินไม่ได้ด้วย อ้าวดูน้ำตกเขาใสขนาดไหน ขนาด โอ้โห น้ำในคู หืมสวยมาก ดูรถ หืม เหมือนในหนังเลยไหม ดูวิวทิวทัศน์ ไปไหนทางนี้ดิ วิวทิวทัศน์นะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเดินมาไกลมากไม่มีรถเดี๋ยวเรียกมาด้ากลับก็ได้
ว้ายวันด้ามีด้วย
มันก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์กลับ
วินมอไซค์
เจอรถโบกไอ้เหี้ยโบกแม่ง
อ่ารถโบกครับ ที่นี่เขามีแต่รถโบก
บอกไงวะ
โบกแม่งใคร
โบกให้จอด แล้วเราก็นั่งไปด้วย
เออ
โอ้ไปทำ
เนี่ยเนี่ยจำได้ว่ามันอยู่ตรงนู้นอะที่บอกว่ามีร้านค้าไอ้ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต เมืองเขาสะอาดมากเลยนะครับ ขนาดเป็นเมืองชานเมือง นอร์ทแคโรไลนาเนี่ย ชื่อเมืองอะไรนะ
นอกถนนเลยนะ
เมืองเมืองนี้เมืองนี้
เอ่อ อะไรวิววิววะ
อะไรนะฟิกวิทยวัฒน์เมืองนี้เมืองอะไรนะ
ไปได้วิวเนี่ยเวอ้าว
เวเนส เวเนสวิว
เวนิเวล
เวเนสเวเนสวิว
เวลนิสวิล
นอร์ทแคโรไลนา
อ่า อยู่ในรัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับ ก็จะเป็นชานเมืองเห็นว่ามีภูขงภูเขา เยอะแยะ อ่า
ไอ้เหี้ยคนแถวนี้เขาไม่แดกเหี้ยอะไรกันเลยไงวะ
<laughs>
เฮ้ยนี่ไง โอเพนอ่ะ
อะไรอะคืออะไร
ว่าไม่ได้
ร้านอะไรอ่ะ
แล้วอีกคนก็ อ๋ออ๋อ
นู่นนู่นร้านนู้นร้านนู้น
เจอร้านแล้วนะครับ คือร้านอะไรเนี่ย
ขายรองเท้าไอ้เหี้ย
เอ้า ร้านขายรองเท้าซะด้วย ขายรองเท้าพวกผ้าใบไหมเนี่ย
เออ
จะซื้อแล้วหน่อยแล้ว
ขายรองเท้าช้างดาว
ไกลมาก
ไกลมากเลยนะครับ โอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องโบกรถกลับเอา
<laughs>
โน่นมา
ไม่เป็นไรครับ โอ้โห เรานั่งเครื่องบิน
มาบุโล
กับเดินทางทาง
จุดเก้าสาม
รถบัส
เออนู่นนะ
เดินทางอะไรนี่ โอ้โห
ไอ้ปั๊มอ่ะ
มัน
เออนี่
พูดได้ว่าสามวันได้เลยนะครับ
ครับครับ
นั่งอย่างเดียว ตอนนี้เดินมั่งออกกำลังกาย เดี๋ยวขาจะเป็นปอลิโอ
แล้ว ไปถ่ายอยู่นี่แล้วน่ะ
พอแล้ว
โอ้น่าเสียดายนะครับ แบตใกล้จะหมดแล้ว
ปั๊มก็พอ
เอาข้ามข้ามข้าม
แบตต่ำแล้ว
ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเริ่มงงกับถนนบ้านเขาแล้วเนี่ย
ทำไมนะครับ
เริ่มสับสนแล้ว
ว่ารถวิ่งทางไหน
จะข้ามกูจะมองฝั่งไหนก่อนดี
อ่า เจอแล้ว เจอร้านในปั๊มแล้ว
อ่าบุหรี่มาบุแล่
มาโล อ้าว
เขาขาย
อ๋อเขาขาย
เออเราไม่ได้สูบเราสูบ แอล เอฟ
ว้าย นี่นะครับ เจอร้านแล้วอ๋อเปิด โอ้ ดูในภายในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเขานะครับ ขนาดในปั๊มเนี่ย ในปั๊มเนี่ยนะครับ นี่คือในปั๊ม
เขาห้ามถ่ายรูป
จริงเปล่า
จริง เจอของขนาดนี้ไปมันก็
นั้น